เสร็จไปแล้วหนึ่งค่ะ อันนี้คือลาบเหนือกระเจ้า เหมาะขนาด เอาโอเคตอนนี้ก็สิมาเว้าอีสานเลยเด้อบาดนี้
เออ
เมื่อบาดนี้ก็สิแม่นเมนูอีสานแหละนี่คันแม่นบ้านใดบ่เคยกินลาบนี่ไม่ไปตายซะก่อน
คุณ คุณยายอันนี้ดูคุณยายคล่องกว่าเมื่อกี้นะครับ
นี้เคยมีหรือเปล่า พริกสีม่วง
โอ้โห
ไม่มีใครรู้บอกว่าลูกชุบยังได้เลยเนี่ย
สวัสดีปีใหม่แล้ว
เอาไง เอาไง เอาไง
ของไทยทงแค้วปวงไทย ช่วยกัน
สวัสดี
รับ
โอ้ยร้องไม่ได้
<laughs> สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี หน่อยครับคุณยาย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ที่ที่รักของยายนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ ขอให้ความสุขจงอยู่กับท่านผู้ชมทุกวันเวลาเลยค่ะยิ่งยืนยาวนานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ อืมจริงครับแล้วก็ปีใหม่ตอนนี้วันนี้คุณยายทำอะไรครับเห็นคุณยายก้มๆเงยๆตรงนี้
อ๋อ คุณยายไปเก็บผัก
อ๋อเก็บผัก
จ้า
วันนี้มีเมนูอะไรพิเศษครับถึงว่า
กินเมนูอะไรที่มันให้มงคลเป็นมงคล
อ่านั่นแปลว่าวันนี้เราทำเมนูที่เป็นมงคลใช่ไหมครับ
ใช่เลย
ว้าวน่าสนใจน่าสนใจ
ถ้าคุณสนใจคุณก็ตามมาเลยค่ะ
ได้ถ้างั้นเดี๋ยวคุณยายเก็บผักที่เหลือเนาะเดี๋ยวคุณยายพาเก็บ
อ่ายาย ยายก็เก็บได้บ้างแล้ว
ได้ครับ
โอเค ยายก็ได้พอสมควรเห็นไหม
โชว์กล้องหน่อยครับ
อืม มีผัก
นี
มีผักหลายชนิดค่ะ
่
อันนี้ผัก อ่า ผักเป็ด หรือ watercress อันนี้มีประโยชน์มากค่ะ แล้วก็มี kale เนี่ย ยายเอา kale เยอะแยะนี่ kale ยาย อยู่ตรงโน้นก็เยอะ
อืมโอเค
โอเคปะ ไปกัน โอเคค่ะ เราก็เข้ามาถึงในครัวแล้วนะคะ ยังไม่ถึงสามวิเลยไวเหมือนโกหก
ไวมาก <chuckles>
ไวมาก วันนี้ยายมีเมนู เขาเรียกว่าเมนูเรียกโชคลาภ
อื
เพราะมันมีลาบทั้งเหนือทั้งอีสานมีสองเมนูนะคะวันนี้
ม เหมาะกับปีใหม่มากๆ
แน่นอนค่ะ เราปีใหม่เราต้องมีอะไรใหม่ๆ แล้วก็มีอะไรมงคลมงคลมาเพื่อที่เราจะดำเนินกิจกรรมธุรกิจใช้ชีวิตแบบราบรื่นค่ะ
อ่า เริ่มต้นดีๆเนาะก็แจกโชคลาภกันไปเลย
แน่นอนค่ะ วันนี้เราจะแจกโชคลาภให้
อ่า
เอฟ ซี ด้วยให้ เอฟ ซี ทุกคน โอเค
ได้ แล้ววันนี้เรามีวัตถุดิบยังไงบ้างครับ มันแตกต่างกันนะคุณใหญ่
วันนี้ลาบหมูทุกอย่างก็หมูหมู มันเข้าคอนเซปต์มากๆเลยค่ะ
เนาะต้นปีเนาะเอาอะไรเรียกง่ายๆ
ต้นปี มันง่ายๆ หมูหมูโอเค
มันต่างกันไงครับคุณใหญ่
มันต่างกันแน่นอนเพราะว่า โอ๊ยไม่ได้ต่างกันมากหรอก เพราะว่าลาบอีสานเนี่ยมันจะมีเครื่องสมุนไพรสด แต่ลาบเหนือเขาจะเน้นเครื่องเทศ จะมีส่วนพริกป่นมะกงมะแขว่นอะไรอย่างเงี้ยสุกหมดเลยค่ะ
อืม
ลาบนี่ก็จะต้องสุกค่ะ เขาจะต้องเอามาคั่วก่อนค่ะ
อืม
อ่า เครื่องที่เขาจะใส่เขานิยมใส่กันมากๆเลยก็มีเนื้อหมูสับ มีไส้ต้ม หัวใจ เครื่องในทั้งหลายนี่บางคนใส่ครบเลยนะ แต่ยายเอามาเป็นบางส่วนเท่านั้นเอง ลงมือเลยไหม
ได้เลยครับ ตอนนี้แบบว่า
โอเค
ท้องร้องละ
เปิดผ้าอบ
เปิดพระอบกันอีกแล้ว
เราจะเจียวกระเทียมก่อนนะ
ใช่ แต่จริงๆแล้ว
โอ้ยพวกเธอนี่ไม่เตรียมน้ำมันให้ฉัน เอาน้ำมันมา
เริ่มเริ่มแต่ต้นปีเลย
เอาน้ำมันมาค่ะ
เออ
น้ำมันลงไปค่ะ จะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เพราะว่าลาบเหนือนี่เขาจะมีกระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียวยายหาไม่เจอ
เกี่ยวเองเลย
ไม่ ยายมี ยายสับไว้แล้ว
อ๋อ
ยายเตรียมไว้แล้ว
<laughs>
โอ้นี่ไง มันอยู่ใกล้ มันอยู่ใกล้ตาเกิน
ผมผมก็ว่าเอ๊ะ
ใครเอามาเนี่ยใครเอามา
อืม <laughs> มันวางตั้งนานแล้วครับ <laughs>
โอ้หนอ
อ๋อ ที่เขาบอกว่าถ้าเป็นงูก็คือกัดไปแล้ว
แน่นอนฉกเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย
โอเคค่ะ ทีนี้ยายก็จะมารวนหมูนะคะ คั่ว คั่วไม่ใช่รวน
คั่ว
คั่ว ไอ้พริกลาบเนี่ยเขาผัดมาบ้างแล้ว สุกมาบ้างแล้ว ยายจะเอาหมูลงก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาพริกลาบลง ผัดหมูก่อนนะคะ ให้หมูมันพอสุกนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยเอาพวกเครื่องในลงค่ะ ถ้าเราเอามาผัดพร้อมกันเครื่องในนั้นอาจจะแข็งไป
อ๋อ
มันมีตับด้วยไง ตับนี่ถ้ามันแข็งมากๆ มันจะไม่อร่อยค่ะ
มันกระด้างเนาะคุณยาย
มันจะกระด้างค่ะ เอาพริกลาบลงค่ะ
โอเคครับ
เราจะเอาอ่าเผ็ดไหมคะ
อ่าเอาแซ่บๆครับ
เอากี่ช้อน น้ำปลาค่ะ น้ำปลานี่ก็ต้องใส่ขอบๆหน่อยนะคะ จะได้กลิ่นแบบยั่วยวนนะคะ
อืมจริงๆลาบมันควรจะออกรสชาติเป็นประมาณไหนครับ
อ่าทางเหนือก็จะมีแบบรสนัวนัวเค็มเค็ม
อือหือ
มันมันเพราะว่าเพราะว่าเขาใส่เขาผัดเนาะคั่วเนาะไอ้เครื่องในนี่มันก็จะมันอยู่แล้ว
เป็นมัน
อันนี้หัวใจ เอาหนังไหมคะคุณเอานิดหน่อยโอเค
เต็มที่เลยครับ นิดหน่อย
ตับนิดเดี๋ยวยายคนไปสักพักยายถึงจะใส่ตับนะคะ เขาก็จะผัดให้มันหอมก่อนเด้อ แล้วค่อยมาชิม แล้วก็ปรุงรสค่ะ เริ่มหอมแล้วนะคะ
ใช่กลิ่นกลิ่นดีมาก
มันง่ายนิดเดียวตรงที่ว่าสมัยนี้มันมีพริกลาบขาย สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีนะคะ เขาต้องทำเอง
อ๋อก็ต้องตำตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ
อ่าตับลงไป เริ่มหอมแล้วค่ะ เดี๋ยวยายจะชิมนะคะ
พูดพูดไม่ได้พูดไม่ถูก
ใจ
อ่า
อันนี้ท่านชู
ทันชู
ค่ะ ไม่ใส่เยอะค่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ปีใหม่คุณยายเจอหลานๆบ้างไหมคะ
ได้เจอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เจอยายเพิ่มลงไปนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันรู้สึกนัวแก่
ก็จะพูด อืม
รู้สึกนัวแก่
อืม
น้ำปลาสองช้อนครึ่งอ่ะโน่นมาชิมค่ะ เอาช้อนให้ใหม่ค่ะคุณคุณพบอ่ะสัญญาว่าจะซอยหอมให้เราอ่ะ
ครับ <laughs> ได้ครับคุณยายให้ผมเลย
ให้แบบว่าแบบนะจะซอยหอมอะไรก็
อ่า โอเค
เราก็เมาส์จนลืมเนี่ย
อ่ะคุณ ลืมไงลืมถุงมือมันเล็กไปนิดนึง
กว่าจะใส่ถุงมือดิฉันซอยเสร็จแล้ว
<laughs> แล้วคุณยายปีใหม่มีแผนซื้อของขวัญให้เด็กๆมั้งไหมครับ
อ่ายายอ่ะบอกตรงๆเลยว่ายายไม่ค่อยได้ซื้อของขวัญให้หลาน
อืม
เพราะว่ากลัวเขาไม่ชอบแล้วไอ้ของที่เขาอยู่ทุกวันเนี่ยยายก็ซื้อไม่เป็นหรอก
ใช่
เขาไม่ไปเลือกกับยายหรอก
<laughs>
เขาต้องไปเลือกกับพ่อเขาโน่น เออ เพราะว่าเขารู้ใจกัน
ชอบมาก เขารู้ใจกันเนาะ
อ่า
ตอนนี้พี่ยุกับพี่สายโตขึ้นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เขาก็มีโลกส่วนตัว เขาก็ไม่อยากเล่นกับเราแล้ว
เขาเหมือนเป็นเริ่มเป็นวัยรุ่นเนาะคุณยาย
เออค่ะ อย่างมากเขาเห็นเราเขาก็วิ่งมาหาเราก็สวัสดียาย กอดนิดหน่อย แล้วเขาก็ไปแล้ว
ไปแล้ว
เขาไม่อยู่แล้ว
ใจหายไหมคุณยายแบบโตไวมากหลาน
อ่า มันก็คือเรื่องจริงเนาะ ใจหายมันแหละ
อืม
แต่ว่าเราก็คิดอีกที มันก็คือเรื่องจริง เอามาลงมันได้แล้วค่ะ
เสียนานไปแล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้วค่ะ
ยายใส่เยอะไหมครับ
เขาเออ เอาลงไปเลยค่ะ รู้สึกเขาจะอัธยาศัยดีพูดเยอะ <laughs> เอ่อ อย่าง อย่างพี่สายเนี่ย เขาก็ไม่สนโลกไม่อยาก ไม่ อย่างมากก็แค่สวัสดี แค่นั้น แล้วเขาก็อยู่มุมของเขา เขาก็จะไม่คุยกับใคร แล้วเขาก็อยู่ เขาก็ดูวาดภาพบ้างระบายสีเล่นเกม ก็ศึกษาในสิ่งที่เขาอยากรู้นั่นแหละ
แต่พี่ยุยังมีพูดบ้าง
พี่ยุเขาจะ เขาจะจำทุกเรื่อง เออ เขาจะใส่ใจทุกคน พี่ยุอ่ะ
หอมมากค่ะคุณยาย
ว้าว
อ่ะ มาชิมอีกรอบทีเนี้ยใส่หอมแล้วข้าวเหนียวมา
อืมอร่อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบเหนือ
ต้องมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะเอากระเทียมโรยทีหลังนะคะเดี๋ยวโรยไปก่อนตอนนี้ก็ได้โรยให้เห็น
ต้องมีข้าวเหนียว อร่อยจริงอร่อยจริง
โอเค เอาถ้วยมาเสร็จไปแล้วหนึ่งค่ะ อันนี้คือลาบเหนือกระเจ้า เหมาะขนาด
เหมาะแต่เจ้า
เหมาะแต่ เอาโอเคตอนนี้ก็สิมาเว้าอีสานเลยเด้อบาดนี้
เออ
เมื่อบาดนี้ก็สิแม่นเมนูอีสานแหละนี่ขั้นแม่นบ้านใดบ่เคยกินลาบนี่ไม่ไปตายสะก่อน
คุณ คุณยายอันนี้ดูคุณยายคล่องกว่าเมื่อกี้นะครับ <laughs> ดูเข้าปากกว่าเมื่อกี้
เข้าปากแล้วเนาะเว้าคู่มือคู่มือนะ
เมื่อกี้เหมือนคุณยายอึดอัดอะ
โอ้ฉันก็กลัวพูดผิดเดี๋ยวคนเหนือก็มาด่าฉันที โอเคจ้า อ่า ที่นี่ก็สิมา อันส่วนส่วนใหญ่เนาะ อันส่วนใหญ่เขาสิอันลวก แต่สำหรับยายยายบ่ลวกเด้อ
จะใช้คั่วใช่ไหมครับ
คั่วเอา
อืม
อันนี้ก็จะเอาขอบขอบกระทะค่ะ เมื่อกี้นี้มันเค็มวันนี้ใส่สองช้อนพอค่ะ อ่า ถ้าเจ้าย้านมันติดหม้อเจ้าก็หยอดน้ำมันน้อยนึง นี่มันสิติดหม้อก็หยอดน้ำลงไป โอเคบ่เข้าใจเนาะ เป็นอันว่าเข้าใจ ปกติเวลายายลาบนี่ยายสิใส่ข่านำเด้ จักน้อยบ่ใส่หลาย รู้จักข่าบ่
อยากใส่ไหมคะ
ตอนเวลาคุณยายไปที่อเมริกาครับเขาเขาชอบให้คุณยายทำลาบทำอะไรอย่างนี้ให้ไหมครับ
อ่าบ่แตกต่างเด้อ อยู่อเมริกากับอยู่บ้านนี้น่ะก็คือกัน เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮือนก้อยเป็นคนลาว
อื
เออ
ม
อันบอกตรงๆเลยว่าอันที่บ้านนั่นบ่กินดอกอาหารฝรั่งนั่น
<laughs>
<laughs> มันบ่แซ่บ
ก็แซ่บเนาะ
ฮะ
เออ
บ่คืออาหารลาวอาหารไทย
กิน
อ่ะ หมูเนี่ยจะสุกหรือไม่สุกก็ดูประมาณนี้เด้อ อันถ้าสมมติว่าเฮาย่านลาบเฮาอันบ่มีน้ำเนาะเฮาก็หยอดมันลงไปน้อยนึงนี่ เวลาเฮาใส่ข้าวคั่วใส่พริกแหละน้ำมันอาจสิหายไป
อืม
มันอาจสิแห้งนะ
แห้งแห้งแห้งผาด
มันหันสิแห้งไป ทีนี้เฮาเอาอันนี้ลงแล้วเฮาก็สิเอาของพวกนี้แหละลง พวกนี้หั่นต้มเปื่อยแล้ว โอเค อ่ะ อ่า อันนี้ก็สิบ่ใส่เบิดดอก หนังนี่ป้ายามัก
<laughs>
<laughs> เอาให้ป้ายาอันนี้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ป้ายาชอบชอบหนังมาก
เออป้ายาชอบหนัง เอาหนังให้เล่าหลายๆ พอละบ่ซ้ำนี่
เออ
มันสิเป็นลาบหนังแล้วได้นี่บ่เป็นลาบหมู <laughs> ทีนี้เราก็เร่งไฟนิดนึงพอให้มัน
มันก็จะต่างกันนิดหน่อยเนาะมันก็นิดหน่อย
ต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเอง โอเค แค่นี้คือหมูสุกแล้วทุกอย่างร้อนแล้วฆ่าเชื้อแบคทีเรียหมดแล้ว ปิดแก๊สค่ะ รอแป๊บหนึ่งให้มันเย็น อันนี้ก็บ่ใส่หลายเด้อ
เลือด
ใส่หลายแล้วมันสิจืด
อ๋อ
ข่านี้มันทำให้อาหารเราจืดคล้ายๆกระเทียม มันมีสะระแหน่ด้วยนะ
ครับ
คุณน่าจะเด็ดสะระแหน่นะ
เด็ดสะระแหน่ได้เลยครับ
โอเคแม้เราวันนี้เรามีลูกหมู
อุ้ยอุ้ย
<laughs> ลูกหมู
ขออนุญาตล้างมือเมื่อกี้
วันนี้มีลูกมือหล่อมาก
อุ้ยคุณยายก็เขินนะครับ
ค่ะ คุณยายก็สวย
เออจริงๆเราต้องสวยหล่อกันนะครับ
เราจะใส่แบบนี้เลย
ข้าวคั่วนี่ต้องมีติดครัวเนาะคุณยายเนาะ
มีค่ะ แต่ว่าต้องใส่ตู้เย็นนะคะ ถ้าคั่วเลยสามวันไปแล้วมันจะไม่มีกลิ่นหอม
ไม่หอมเนาะคุณยายมันต้องใหม่ๆจริงครับ
ต้องใหม่ๆเท่านั้นค่ะอยู่ต่างประเทศยายคั่วแล้วใส่กระปุกปิดฝาสนิทเลยนะคะ เข้าตู้เย็นค่ะ เข้าช่องฟิตยิ่งดีเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆไว้แจก เอฟ ซี ค่ะ ขออนุญาตใช้มือเด้อ
ได้เลยครับ เป็นไงครับแซ่บบอ่
แซ
เออ
บ ลุงชูนิดหน่อย
ลุงชูมาอีกแล้ว
นิดนึง แซ่บแล้วค่ะ รอแต่เอาหอมลงนะคะ อันนี้จะเอามือหอบลงไปเลย อันนี้คือสไตล์ยายหนิงนะคะ
ของยายหนิงนะครับ
ผู้ใดบ่มักบอกแน่เด้อ <laughs> ว่ายายหนิงคือไม่เห็นแนวนี้บ่มักบอกเด้ มักแบบนี้
อ่า
ยายมักแบบนี้
แบบเปิดแก๊ส
อ่ะมาซิมมือผู้ใดว่าเป็นอะไรนะเชลชวนชิมมาเลยค่ะ
เชลชวนชิมนักชิมนักชิม
เป็นจังใด
เป็นไงเป็นยังไง
แซ่บไปคนละแบบแมนบอก ได้ที่แล้วค่ะ
มะนาวอีกหน่อย
มะนาวโอ้คนอีสานเขาไม่
อืม
แต่ว่าพอกิน
ตอนนี้เราว่าพอดีแต่ว่ามันถ้าเรารู้สึกว่ามันขาดเปรี้ยวไปหน่อย
โอเค
แต่ว่าเรา
เดี๋ยวบีบมะนาวให้เด้อแต่คนอีสานนี่เขาบอกกิน
แต่รสชาติโอเคเลยนะ
คนอีสานนี่ถ้าเป็นก้อยขมนะเขาจะไม่แตะมะนาวเลย
แต่มันต้องขม
มันต้องขมเท่านั้น <laughs> ขมกับเค็ม โอเคมะนาวหน่วยหนึ่ง
อืมหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งคือหนึ่งลูก
แมน
อ๋อ
ภาษาอีสานวันละคำเด้อ
มันเพิ่มรสเปรี้ยวขึ้นมาแล้วมันชูขึ้นมาอีกดีครับ
บง ชูขึ้นมาแล้ว โอเคเอาถ้วยมาตักค่ะ
ใช่ครับ เย้
ค่ะ ตอนนี้เมนูสองภาคนะ ค่ะ <laughs> ลาบเหนือกับลาบอีสานพร้อมที่จะรับประทานแล้วค่ะ ต่อไปนี้ยายก็จะต้องชิมแล้วล่ะค่ะ
อืม
ถ้าไม่ชิมเดี๋ยวทีมงานไม่กล้ากิน
อ่า ธรรมเนียมธรรมเนียม
ธรรมเนียมค่ะ ธรรมเนียมมัน
โอ้ก็กระติบคุณยายใหญ่มาก
โอ้ มีเล็กมีใหญ่ ยายก็จะชิมลาบเหนือก่อนนะคะ นี่ จริงๆแล้วสองเมนูนี้จะต้องมีข้าวเหนียว ถ้าไม่มีข้าวเหนียว
มัน
มันจะบ่เปิงกับเจ้า อืม อืม
อืม
หอม ละมุน
มันขึ้นเลยเหรอมันขึ้นเลยเหรอครับ
อืม เครื่องเทศค่ะ
อ่า
เครื่องเทศ มะแขวน อันนี้ลูกโดนไหมเอา
<laughs> ลูกโดดใหญ่มาก
ลูกโดนใหญ่มาก อันนี้ก็คือ ลาบบ้านคอย ลาบอีสาน
อืม
อืม อืม อันนี้ก็แซ่บอีกแบบนึง มันคนละมุมกัน แต่จริงๆแล้วคล้ายกันมาก เพียงแต่อันนี้มีเครื่องเทศนะ
ครับ
อันนี้มีสมุนไพร ต่างกันแค่นี้เอง มันจะต้องกินแนมกับผักหลายๆอย่างเด้อ แต่วันนี้ยายมีเวลาน้อยยายกินแค่นี้แหละ
อืมห่อผัก
อืม อืม
ดูหลังๆช่วงหลังๆคุณยายแบบชิมเอาอิ่มยังไงไม่รู้
อืม มันอร่อย
มันอร่อยอะเนาะคุณยายอืม
อันนี้รสชนะเลิศวันนี้ อันนี้รส drop ลงมานิดนึง
อ่า
ยายว่าต้องเพิ่มพริกขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็เติมน้ำปลา
ใช่
แล้วก็บีบมะนาวนิดนึง
อย่างที่คุณยายบอกเมื่อกี้ก็คือว่าในส่วนของที่เป็นเอ่อลาบเหนือก็คือว่าจะมีเครื่องเทศเยอะอย่างคุณยายบอกว่ามีมะม่วงมะแขวนมันอาจจะไม่เหมาะกับคนท้องใช่ไหมครับ
อ่ามะแขวน มันเป็นเครื่องเทศที่มี ฤทธิ์ร้อนนะ
อือฮึ
คนท้องไม่ควรกิน คงจะกินได้นิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ไม่ควรกินเยอะค่ะ เพราะมันร้อน อ่า เมนูสองเมนูนี้มันก็เหมาะนะ เหมาะสำหรับ ปีใหม่
แล้วมีเมนูอื่นอีกไหมครับที่เป็น
มีอีกเยอะแยะมากมาย
อย่างเช่นอาทิเช่น
อ่าซุปหมักมี่ คนเหนือก็เรียกว่าตำมะหนุน แกง แกงขนุน แกงหมักมี่ อย่างมีบุญงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่งานปีใหม่งานอะไรมีมันไม่ควรขาด เพราะว่ามันเป็นเมนูในความเชื่อว่ามันจะนำความโชคดี ความรุ่งเรือง ทำอะไรก็จะได้ราบรื่นอะไรอย่างเงี้ย
ขนุนก็คือหนุนนำชีวิตอะไรเงี้ย
หนุนนำค่ะ
หรือว่าเป็นพวกเส้นอย่างคนที่เขาชอบ
เส้นอะไรพวกเส้นยาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ยาว อืม
ทุกอย่างมันจะได้ไปแบบยาว
อืม
โอเคค่ะ ถึงวาระสุดท้ายที่เราจะต้องจากกันแล้วก่อนจากกันก็อยากจะอวยพรให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ อยากจะอวยพรขอให้ทุกทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อย่าได้เจ็บอย่าได้จนปีที่ผ่านมามันหนักหนาสาหัสแล้วต่อไปนี้ก็อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่น คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะทำสิ่งไหนให้ได้ดังใจคิดค่ะ อย่าเจ็บนะคะ อย่าป่วยขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยอายุยืนยาวอยู่กับลูกกับหลานนะคะ ท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายนะคะ ลูกหลานก็จงเป็นเด็กดี ดูแลญาติผู้ใหญ่ให้ดีๆนะคะ
อ่ะ
สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ โชคดีไปตลอดปีตลอดกาลตลอดชีวิตวู้
โอ้โห
รักกันเยอะๆนะคะ รักเยอะๆ รักนานๆ
<laughs>
โอเค ไชโย
ไอโอ
อ่ะลาบ ลาบ ลาบ ลาบมาแล้วลาบมาเชม